สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะคุณขาพี่บีนำเสิร์ฟผ้าชีฟองค่ะผ้าชีฟองตัวนี้บอกเลยว่าเนื้อสวยมากพร้อมทั้งนะคะคุณขาพี่บีมีสายเดี่ยว รุ่นนี้นะคะเขาจะนะคะแถมสายเดี่ยวมาให้เราด้วยอีกหนึ่งชิ้นค่ะอกตัวนี้วัดหน้าผ้านะคะห้าสิบสองนิ้วแถมสายเดี่ยวนะคะมาให้เราอีกหนึ่งชิ้นพี่บีอกเพียงแค่สี่สิบใส่งานรุ่นนี้อกอยู่ที่ห้าสิบสองนะคะตัวนี้เป็นคอปีกนกค่ะคุณจะได้นะคะอันนี้หนึ่งตัวแล้วก็อันนี้หนึ่งตัวนะคะกับนะคะพาราแบบนี้เลยนะคะแจ้งแอดมินว่า พี พี สามสามศูนย์ค่ะคุณจะได้งานรุ่นนี้ไปค่ะสีที่มีมีด้วยกันทั้งหมดนะคะหกสีด้วยกัน มีทั้งหมดหกสีด้วยกันใครชื่นชอบนะคะชีฟองรุ่นนี้สีอะไรแจ้งน้องแอดมินนะคะได้เลยค่ะชีฟองเนื้อสวยนะสีที่มีเราเรียกเขียวนะจ๊ะตัวนี้เราเรียกขี้ม้าค่ะตามมาด้วยค่ะตัวนี้พี่บีเรียกเป็นนะคะสีม่วงเป็นชมพูม่วงนะคะเรียกม่วงค่ะต่อด้วยสีชมพูกะปิตัวนี้เรียกกะปินะคะและตามมาด้วยสีโอรส ที่บีใส่คืออิฐค่ะมีด้วยกันทั้งหมดหกสีด้วยกันคุณลูกค้าท่านไหนชื่นชอบคอลเลกชันนะคะชีฟองรุ่นนี้สีอะไรแจ้งน้องแอดมินมาได้เลยกับนะคะงานดีไซน์ลายผ้าสวยๆรุ่นนี้เรามาดูอย่างช้าๆชัดๆกันหนึ่งรอบนะคะตัวนี้เป็นคอปีกนกค่ะคอแบบนี้พี่บีจะเรียกนะคะคอปีกนกตีทวิตนะคะสวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยตามมาด้วยแขนเป็นทรงแขนล้ำนะคะแถม หนึ่งชิ้นค่ะราคาสองหนึ่งศูนย์ถ้าใครสนใจสีไหนสีอะไรนะคะในคลิปนี้คอมเมนต์มาให้กันได้เลยมีด้วยกันทั้งหมดหกสีกับงานชีฟองลายนี้นะคะคุณขาบอกเลยว่างานสวยจึ้งมากๆค่ะนะคะคอลเลกชันตัวนี้ถ้าใครไม่ใส่นะคะสายเดี่ยวที่เขาให้ก็ไปเอานะคะเสื้อสายเดี่ยวที่พี่บีขายคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นแบบเรียบหรือนะคะแบบที่เป็นนะคะลูกไม้ก็ได้นะคะมาใส่ไว้ด้านในคุณจะได้งานสวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยค่ะแจ้งน้องแอดมินมานะคะคุณขาสีที่ต้องการพร้อมทั้งเบอร์โทรและลิงก์ไลน์แอดอยู่ด้านล่างใครที่เป็นลูกค้าใหม่เข้ามานะคะเพิ่งจะเจอพี่บีอย่าลืมนะคะกด subscribe กดติดตามให้พี่บีด้วยค่ะแล้วเรามาเจอกันนะคะในคลิปนะคะเสื้อผ้าสวยๆแบบนี้หรือใน ไลน์แอดค่ะแปดโมงเช้าของทุกวันเจอเจอกับพี่บีนะคะในไลฟ์สดค่ะสำหรับตอนนี้นะคะกราบขอบคุณนะคะแล้วเจอกันค่ะ